สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมครับ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ต้นไม้ ครับ
I'm starving.
วันนี้ผมก็จะมาเล่น ที่แรกครับผมแรงแรงไดสามครับ เอาชุดต้นไม้ครับเทครับ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ว้า เท่เลยเกินครับ
I'm starving. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
เราไปเริ่มกันเลยครับ
I'm starving.
ครับผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ นี่ ก็ปั๊บเปลี่ยนครับโอ้เปลี่ยนต้นไม้อะ โอ้หลายคนเลยครับ แมปแรกครับแล้วก็ต้อง บอสซี่ครับผมบอสซี่ครับ
ถึงเวลาลุยแล้ว
ไปเลยครับนี่เขาก็วิ่งตัวเปลี่ยนคนนี้ไปเลย อย่างนี้ บักเถิกท้อก็เถิกรอ ครับ ครับหาปืนครับ ไปเปลี่ยนไปก่อน ว่าตีนขึ้น โอ้โหยิงไปโดนแล้วครับ ยิงโดนครับ ยิงให้ได้ครับ โดนไปหนึ่ง โอ้ย ซ้ำไปก่อนครับซ้ำไปก่อน เอาปืนครับเอาปืนเออมันเหลือตัวเดียวเลยครับ ว้าชนะนะครับผมมา เออ
Double kill.
เอ้าเปลี่ยนโหดเลย สุดยอดเลยเปลี่ยนนะ เอาอันนี้ดีกว่า โอ้เปลี่ยนผมมันโหดแต่วะครับ โอ้สุดยอด เปลี่ยนผม เปลี่ยนมาเลยนะครับยิงบ่ออกเลย นี่ครับ ผมพก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับได้เปลี่ยนคนเดิมครับ คนนี้น่าจะน่าจะโหดครับผมว่านะ โอ้ โห ครับ ยิงบ่โดนนะครับผมยิงโดน ไอ้ ยิงลมครับสามารถทำเองครับ เปลี่ยนมาผมกาก ซ้ำไปก่อนนะครับเปลี่ยนมาผมกาก ผมไม่ยอมกากครับ
Double kill.
อ่าติงขึ้นเปลี่ยนแล้วนะครับอ้าวครับ
Triple kill.
มาโทษ ต้องแย่อย่างเร็วนี้ครับ มันโหดเตะนะเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ครับไม่ได้ใจครับ เปลี่ยนเล่นเลยครับการเปลี่ยนเล่นผมก็เล่นเลย วอร์มวอร์ม นี่เนี่ยเนี่ย วอร์ม <laughs> นี่แค่วอร์มก็ผมว่าวิ่งไปเตานะ ครับ ตัวคนเดิมเลยครับ คนนี้ผมมาดีครับชุบผมเนี่ย อ่านะอ่านะอ่านะหนึ่งเมตรครับ อ่าเนี่ยโอ้โหโดนเลย หลายคนครับหลายคน เข้ามาครับ ช่วยพี่ชายก่อน คนนี้ดีครับ อันนะ เก็บไอ้รอบก่อนเฮ้ยมันเก็บไอ้รอบแล้วครับมีคนแล้วครับ ว้า สิตาย โดนคนนะครับ เออผมมีปืนพกนี่ว่า โอ้ผมไม่ได้คิดนะครับ โดนมาก่อนแล้วครับ โอ้นะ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  นะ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  อ่าผมว่าเซตละ ร้อยหลอด อะไรเปลี่ยนโหแต้ว ผมน่าจะเข้ามาเป็นตัวประกอบ ผมว่านะ ซับรัวด้วยโอ้โห ไม่อายเลยว่ะ อ่าได้เหมือนกันได้เหมือนกัน อ่าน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  ไอ้เหี้ย กูขิงอะไรเนี่ย โอ้โหเยี่ยมจือไอ้นี่ครับโอ้ กล้าหันนะโอ้โห ก็บอกมันโหดอยู่ โอ้เยี่ยมจือไอ้นี่นะ เซลอะไรเนี่ย นั่นนั่นชาร์จโอ้ซับมาได้เลยครับ โอ้โหมีอะไรอ่ะอ่า ครับ มาแชร์กรแชร์กร ปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาก่อน ทุบ มันมันกดกลับหลังครับ โก้งกลับหลังครับโอ้โหเพื่อนตายวอลเลย มาครับมันมันว่าโหครับ โอ้ย นี่ ยังไม่โดนเลย เรียบร้อยครับ ชนะครับชนะมานะ อย่างโหดนะครับ เนี่ยดูดาว ไปครับเราไปเห็นเกมดีกว่านะครับ มาครับ ป้าผมครับเกมที่สองว้า รอบนี้โหเปลี่ยนผมเยอะเลย ไอ้นี่มีปีกผมครับพอกัน <laughs> ว้า ดาวมันจะขึ้นนั่นนะครับ ดาวไอวีครับ ผมโอ้โหจะชนะเอาแล้วแต่เพื่อนผมโหดอยู่นะ เขาก็ยิงได้เยอะอยู่ครับ อย่างเมื่อกี้เหมือนเกมเมื่อกี้ ครับเกมนี้เขาตัวแพ้ดีครับ แพ้ตีได้ตลอดครับโอ้โห ไอ้ไอ้ปุ่นก็น่ารอดมาแล้วครับไอ้ไปซิปมา ว่ายังมารอด นะครับ เอาไปอัดระเบิดกันเลยครับได้ระเบิดมาครับแบบ ปลาที่ปลาขวางเลยครับ ไม่ตายนะ ไม่ตาย ไม่นะ ว้า ไม่ตาย อืม โอ้ชนะเห็นแล้ว เปลี่ยนไม่โหดแต่
Triple kill.
โอ้โหโอ้โหโอ้ย เปลี่ยนไม่โหดแต่ สุดยอดเลย เพื่อนผมมาของเต้เขาอะ โอ้โหโอ้มาเป็นตัวประกอบนะ มาเข้าทีมเต็มมาได้แล้วนะ เปลี่ยนผมเป็นของแต่ ครับเขาวิ่งไปนะครับไม่ต้องดันนะครับ การกว่าคืออ่า กว่านะครับ <laughs> ครับเอาปลาครับเอาปลาคนปึ๊บแล้วเราใส่วันแล้วครับ เออได้ยินเสียง ครับ ครับดันเลยครับคนนี้ มันเชฟ เชฟมากครับ เฮ้ย ที่เป้าบอลล็อกครับ เก็บใจ รายผมว่าชนะแล้วนะเนี่ย
Double kill.
นั่นไงเป้าบล็อก ปืนปืนใหม่ปืนใหม่ เอ็มไม่ยังอ่ะเอ็มพักกระสุน ยิงยังไงครับ ผมยังโมโหเลยยิงยังไงนะ นี่ไงผมเห็นเขาเล่นนะ เนี่ยตอนนี้ ยังไม่สูง ปั๊บขึ้นมาเจอ โอ้เจอครับ กดไปทาง ปืนนี่ก่อนเนี่ย โอ้โห โอ้เสียเปรียบหลายตัวเลย โอ้ย บ่ขึ้นเลย แบบมันรอหลักแล้ว หลักแล้วโอ้โห
First blood.
ไอ้เหี้ย เออขนาดนี้ ผมมา ว่าผมมาก็ดวงเลยเพื่อนผมโหดเลย ไอ้ไอ้ไอ้ตัวต้นไม้เนี่ยโหด เก่งต้นไม้โอ้โห กูเลย เก่งต้นไม้ผมโหดแต่เหรอ ผมมาแล้วเนี่ย อ่ามาเลยอ่าอ่ามาแล้วอ่า มันโหดนะเนาะ รุ่นต้นไม้ อ่าเจอคนเลย วิ่งไปเลยครับอย่าไปหวั่นปุ๊บนาน ปล่อยเพื่อนยิงไปเลยนะครับ แล้วกด skill ก่อนดูก่อน ดูก่อน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตายแล้วตายแล้วน่ะ
First blood.
โดนลุม ตัว โอ้
Double kill.
ว้า เออเออก็ชนะนะครับ โอ้คนนี้ ขึ้นครับได้เลยครับ ก็ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ